ม
กินปลาแดกมาสิเนี่ย
เว้าไปอีกละ
ตำดังตุ้งตุ้ง
หืม
ไอ้กายจะใบปลาแดกพอดี ไอ้นี่ แบ่งเขาจำเด้
หิวข้าวอยู่แล้วบางช่วงนะ
บัว กินบ่ กินบ่เป็น กินเป็นแตปลาซิวอ้าว
รู้จักไหมปลาแดกปลาขี้เดือดอะ
no
มอไซค์มันขับเร็วพ่อ
ผู้ใดพี่จุ
มอไซค์มันขับเร็วเขาจะยูเทิร์นเขาเลยนะ ไอ้ต้องชะลอเอาหน่อย
เออคือปลาแดกอีหลีเด้อ มันต่ำหูดังต้องต้อง
แม่นกินเสือเจ้าของบ่เนาะ
โอ้ยอ้ายนี่ก็ได้เขาบอกว่าอย่าความจริงว่าเขาสิตีจะได้ไก่ โรตีสายไหมโรตีสายไหมโนโนไล
โนโนไรใช่ไหม
เขาบอกมากแนวหวานหวานเขากินไม่ได้กินแล้วมันวิน
ตั้งแต่มันมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ใช่ไหมพ่อ
น้ำอ้อยสดโรตีสายไหม
มันก็ต้องได้หิวข้าวให้อ้ายไปซื้อกาแฟอยู่ กินข้าวแกงร้านนี่เขาว่าแซ่บไปเบิ่งก่อน อันยายกินเนื้อข้าวแกงได้ไหม
บัว
บัวกับยาบัว
แกง
กินอะไรอ่ะ
โอ้
ไว้กันไรมันมีก๋วยเตี๋ยวน้ำ
กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
อะไรข้าวแกง
อืม ฟังอ้ายว่าอ้ายไปซื้อกาแฟโดนมาติ กาแฟร้านเนี่ยแซ่บแต่ว่าจะนานนิดนึง มันเป็นกาแฟสดอ่ะอังย่ามันไม่ใช่กาแฟซอง มันไม่ใช่กาแฟซองที่อังย่ากินเด้
เหรอ เหรอ
อืม
เอาคนจนเขาก็กินเป็นซองส
อืม
ิ
มันไม่ได้เกี่ยวกับจนหรือรวยเลยอยากกินแซ่บๆปกติกินซองคือกันนั่นล่ะ แต่มื้อนี้อยากกินแบบกาแฟแซ่บๆหอมๆนะ น้ำเพิ่นมักหลายน้ำแข็ง
ต้องกินเย็นสิกินไม่เย็นมันจะอร่อยเหรอมันจะ มีแฮงเหรอ
ใช่ไหม อากาศมันร้อนพร้อมแล้วเนาะ
แดนเจอร์
ซ้อมซ้อมมึงค่ะสิออกมา เพิ่นบอกแม่ค้าว่าบ่กินบ่กินหมูค่ะกินหมูไม่เป็นค่ะว่าซั่น แม่ค้างง
บอกเขามักเนี่ยมันมันกูกินแล้วกูวิน
อืม
อันเนี้ยหวานๆเนี่ยมันมันกินบ่เป็น
อืม
กินแล้วมันวิน
จริงๆไอ้จันว่าจะมานำอยู่เด้มื้อนี้
การมันยกกันเหรอ
ยกอีกแล้วยังบอกว่าอย่าไปเว้าเรื่องบักยกเขาเลิกกันแต่โดนแล้วห่วย
กันดี เอาไอ้นี่ไปซื้อกาแฟมันไปซื้อฮอดศรีสะเกษเนาะ
<laughs> เขาเทศโดน รอแป๊บหนึ่งใจร้อนไม่ได้
เอา
เอาซ้อมซ้อมหน่อยซ้อม เย็นดีเนาะ ห้างยาเย็นดีปะ
ธรรมชาติดี
อืมอากาศดีเนาะ
มันล้ม
ลมฝนที่ตกนะเอ้ว่านะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะ
มันคือมันล้ม
มันลมๆ อยู่ในปั๊มน้ำมันค่ะปั๊มน้ำมันแวะซื้อกาแฟเจ้าของเจ้าประจำพี่กายเพิ่นมักกินเจ้านี้เพิ่นว่ามันแซ่บเลยสิพาอังญ่าซิมมึง
ก็มักไผมักมัน
อร่อยจริงๆ
มันมักบ่คือกัน
อืม มาแล้วอังญ่า
แว่ ด้วยเสืออ้ายคอย take off
อืม
มันสิเมียฝรั่งสิ take off
เพิ่นว่า <laughs> เว้า เว้า
take F
เว้าภาษาอังกฤษให้เรานะ
take double F where you come from?
เดี๋ยว เดี๋ยวอายเดี๋ยวตีเด้อทำไมก่อน
Thank you very much. ขอบคุณครับ ตั้งแต่เชิญ
อืม
Cheers.
กาแฟปั่นอร่อยนะเจ้าเนี้ย
แม่นบ่พี่จูบ่กินเหรอ
ชิมเบิ่ง กินนี่ไงกับพี่กาย
You can see.
ใช่ เป็นอะไรเส้นอยู่กินน้ำกาแฟ
เอา เดี๋ยวอาบน้ำ อาบน้ำทำไมใส่ชุดเดิมอยู่
โอ้ย ดูตาเหลือกเลยอร่อยไหมล่ะอร่อยเหมือนที่พี่ว่าไหม
ของโปรด
อร่อยเหมือนที่พี่ว่าไหม
ก็ใส่เสดิมพิษแผลประหยัดน่ะ
ตีได้ยังไง
โอ้ยจ็อกกิ้งมาดิ
อันนี้จ็อกกิ้ง
อืม
รุ่นประหยัดอะ ไม่อ้าย
ประหยัดอะไร
โอ้ยค่อยๆดูดได้ดูดจนตาเหลือก
ประหยัด น้ำมันขึ้น พอต้องฟาวเดอร์
อยู่ในหน้าจอคอมเยอะใช้สายตาเยอะเดี๋ยวนี้
เออ เป็นยังพักหลังคือถามตีแต่เอื้อก็อาย
มาบ่ต้องกิน ขึ้นมาเลย
คือฟังสารเด้อ
I'm sorry.
เออบ่ต้องกิน
อายสิกี่ไม่ถามตีอายดิ
I'm joking.
อืมบ่โจกบ่เจือกแล้วบ่ต้องกิน
You have to อึ่งแอมมองหัว
เอางอด้วยค่ะย่างออายด้วยงอทางใดงอทางใด
นาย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 
งองอเจ้ากับแวะขึ้นงอเนี่ยงออายหรือว่าดี
นาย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 
แต่จ้าแต่แต่
แต่จ้าแต่
ผิดไปแล้ว
หนูผิดไปแล้ว
หนูขอโทษ
ขอคารวะ
ต่อไปหนูจะไม่เก็บถ้วยขึ้นบ้าน
โอ้ยน้ำตาลพี่จูไม่เอาไปหาเจ้า
เดี๋ยวบอกเรื่องอื่นเนี่ยว่าว่าเราสวย
บอน้ำตาลเอาไป ก็เห็นน้ำตาลก็วิน
เออ บุ้ยเห็นน้ำตาลกับวิน ยังสิขนาดนั้น
กินก๋วยเตี๋ยวจะใส่น้ำตาลด้วย
มันจะเป็นสูงกับพริกน้ำปลา ซอสพริก
เขาบอกให้กินน้ำตาลจะเทือนจะเกิด จ้ากินแล้วมันวินก็ถือกับน้ำตาล ว่าบ่เข้าใจเขาจะตีได้ไก่
อีกแล้วไอ้กาแฟขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดบ่อยๆเดี๋ยวมันติดปากอันย่า มันจะติดปากเปล่าดู
อ้ายมันสิบ่มีเวียกบ่มีแนวเฮ็ด ผิดไผ
อืม โอ้ยได้กินกาแฟคือทรงหม้อใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะ ฮึ
อลิตันนิดนึง
ตะกี้บอกจ้าจ้า
อืมบ่เป็นตาซื้อให้กินเด้อล่ะเนาะ
เอาแก๊สไปก็มาตั้งเลยหุ่น
อันนี้มันเป็นไอ้ถังมันเติมน้ำยาแอร์
บอก
ครับ
อ๋อ แต่กี้จ้าจ้ามันที่เป็นคับแล้วเด้อ
บ่ครับเดี๋ยวบ่บ่ บ่จ้าแล้วอยากพักหลังเธอ ถามตีเรื่อยอ้าย ไม่น่ารักเลยอะ
จ้า
อันนี้ผู้สาว
แซวสาวบ่ล่ะ
เซลสาวดีกว่า
เป็นหัวเลยจ้า
เอ๊ะ
เอาก็เป็นคนมาต้องพูดเพราะ
ของ พี่สั่งสั่งปั่นทำไมมีน้ำแข็ง
อืม
ก็ดิ
อ๋อเอาแช่น้ำแข็งใส่บ่
ใช่
อื
Yes sir
ม พี่ก็ว่าอยู่
ชีโซเนาะ
พี่สั่งกาแฟปั่นทำไมเป็นอย่างนั้น
ชีโซเนาะ
อืม
อายแล้วสงสัยแล้วว่าตังกาแฟปั้นให้หลาน
จ้า
ได้แล้วไปไปเอามา
อ๋อ Yes sir
ตัวแล้ว
โอเค ฟังทำมาละ
โอ้ย มาปรุงอยู่โต๊ะก็ได้อย่างเงี้ยอยู่โต๊ะนี่ก็มีมา
รถก็มี
อยู่โต๊ะเราดิ มามา
ตะเกียบก็อยู่นี่
อ๋อ I am ลืมค่ะ I'm sorry
สงสาร
มันฝ้าวเนาะพี่จุงว่าฝ้าวเนาะส่วนไปตีเยอะเลย
อืม
โอ้ย
เหมือนจะเฉยๆนะ
เพราะ อืมรู้สึกว่าจะคลำการอยู่การกินเหมือนจะดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี
You have to อือแอมหมกหัว เออก็ต้องดูแลสิเกิดเป็นคนมาใครจะไม่รักตัวเอง
อืม อืมดีแล้ว
ใครจะไม่รักชีวิต
อืมดีแล้ว
กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้
บู
บอกมีรักกาขนาดด้วย
อืม
โอ้ผิดจีบ่มีเลย
มีในเกือบเกียร์วะ
ฮะ ไว้ตีเจ้า
นาวไอ้จิ้มแข้ว
Yes sir
อะไรติดแข้วคะ
ผัก
ติดแข้วค่ะค่ะ
อ่าผักโหระพาค่ะ
อ๋อกินกับก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่
Yes sir
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเจ้านี่ให้หลายว่ะ
จ้าแม่นอยู่
เนาะเท่าที่กินมาแล้วเจ้านี่ให้หลาย แล้วอร่อยไหมเนี่ยเห็นมีเนื้อมีเนื้อเปื่อยมีผักขี้ริ้วเป็นตาแซ่บอยู่
ว่าไม่จะพริกสดกับพริกจี
เออ ขาดพริกสดนะไม่งั้นแจ่มเลย
จัก
เนาะ
จิ้มกับปีนะแม่
อืม
เนาะ
ตีมันโลดตีมันโลดมันเว้ายาก อังยาเว้ายากบ่
บัว
เฮ้ยจะเป็นเว้าบ่ยากเนาะ ไปนี่เดี๋ยวเอานั่นซองกาแฟลงมาทิ้งเด้อเต็มหมดล่ะ
ว่าไปทิมแล้ว
ทิ่มตอนไหน ตัวเอื้อยตัวตาเห็นเลย บ่ได้เห็นลงมาเทื่ออยู่ว่าทิ้งแล้วตั้งแต่ตั้งแต่คราวก่อนเห็นมา
อะไรกัน
รถสิบล้อถนดินมันเบี่ยงขวามา
รอสิบโมงเออปาดขวาอะไรครับเลี้ยวซ้าย
รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
เลี้ยวซ้ายปาดมาขวา
แมวขี้โกงควันใจสิบล้อ
รักจริงต้องอดใจรอ
อดใจ รอ
รักสิบล้อ
รักสิบล้อต้องรอสิบโม
ต้องรอสิบโมงเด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 
ง สาธุ
<laughs> รถสำรอบโอ้รถสิบล้อปาดหน้าอ้ายเพิ่นเพิ่นเลยร้องเพลงรักไอ้รถสิบล้อ
ไม่ถึงหมอจริง
มีหยังว่าสิจะมาถิ่มเมื่อกี้ซองเมื่อกี้บ่เรื่องซองซองกาแฟ กับถุงก๊อบแก๊บจักสิเก็บไปหยัง
ไม่ใช่ขยะ
ขยะอะไรมันบ่ได้เก็บ
อันมีเป็นสิงคโปร์บ่พี่จุ๋ม
บ่บ่รู้เว้าเรื่องขยะอยู่บ่ต้องมาเว้าเรื่องแป้งสิงคโปร์ เว้าเรื่องขยะอยู่ในห้อง
เสียมาท่าหนาน่ะจะได้เนียน
บ่รู้ล่ะ
ว่าไทยจะได้แย่
แต่เออแล้วสิว่าไทยโต ตัวตัวสัญญากับเอื้อยแล้วว่าตัวสิบ่เก็บขยะขึ้นห้อง
รักสิบล้อ
นี่บ่ทันได้โดดมาเอื้อยเข้มช่วงเอื้อยกับอ้ายบ่ค่อยได้เข้ามาเอื้อยกับอ้ายอั่น ยากงานเอาล่ะ
โอ้ ให้แฟนหน่อยก่อนกูพี่ทุ่งพ่ายเรียนเนียมเหรอ
<laughs> ถูกจมหลายว่าเด้อ ถูกจมหลายเป็นทั่วทีปแล้วอ้าย <laughs> น้องเจ้าแหม <laughs> ใส่เบิ่งดูสวยสวยขึ้นมาเออ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ อังย่าพาเพลินมาแล้ว
คิดถึงทุกคนนะคะ
<laughs>
ว่ามีหวีไหมคะ
ไม่มีหวีพี่จะไม่ได้พกหวีมา
อ่าไม่กดก้านเท้าก็ได้ค่ะ เอามาเสยผมให้เดียว
<laughs> เอาแล้วไปตาฮักเด้อล่ะเห็นบ่เด็กน้อยอาบน้ำใหม่ๆปะแป้งหอมปลุ้ยเด้อล่ะ อืมมื้อนี้สระผมแล้ว อาบน้ำแล้วแต่ว่าเสื้อยังใส่ตัวเก่าเด้อค่ะเด้อ ขยะนี่เอื้อยไปเก็บแหน่ส่วนหนึ่งแล้วมื้อกลับไปนี่ไปเก็บอีก
ว่ามียาจักเส้นบ่
มัดหยังคะ
สองเส้นก็ได้สิมัดแกะค่ะ
อือฮึ อนุบาอนุบาลหมีน้อยบ่
บ่ค่ะ
ก็สิมัดแกะซั้นดอก จักโมงเนี่ยสี่โมงแล้วคราวเดียวเนาะ
เขาสิว่าเสียสิน
โอ้บ่เสียดอกเส้นมีแต่เส้นเสียหั้นล่ะรุ่นเนี่ย
จะถึงแล้วครับ
เส้นเต็มท้องอยู่เสียไปใส่
เส้นเต็มเออเส้นมันหันเบิดถ้วยหนึ่งพู้น
เส้นมี
เส้นหมี่เหลือง
อืม
เออเห็นบ่มันตัวเฮาอะฟ้า พยักกะตอนมามันคือมื้อที่ฝนสิตกมันแดดออกอีกล่ะ
ไผ ไม่รู้
พรุ่งนี้มาแน่
ใช่ไหม บ่เอ้ยว่าฝนสิตกแหมวังวังเอ้ยไปรับหลานนั่นลมว่าซั่นเด้
ว่า
อืม
วันที่ตกว่ะ
ว่าสิตกว่ามันสิตกมันบ่ตก
เอาดีกู เอาปวดหัวอีกแล้วก็เอจะแผ่นเด้อ ล่างแล้วอันล่างบ่
ต้มแล้วก็ล้างแล้วเขาก็ปั้นเป็นก้อนไว้เด้อ
ใส่ บ่แม่นปั้นใส่ถุงแล้วใส่ตู้เย็นไว้
แม่นยามเราสิแกงเราก็เอาออกมาต้ม
ไอ้นี่คือมักนมมักผักขี้เหล็ก
ใส่อั่นต้มใส่อั่นน่ะยานาง
เจ้าก็บ่มาอยู่ในผักขี้เหล็กใส่ไก่
เออจะมาอยู่กับยายจุ๋มเฮ็ดหยังบ่
แม่น
อืมมักกิน
จี
มันคนละมัก
โอ้
เออแต่ว่ามักผักขี้เหล็กก็สิไล่ไปอยู่ผักขี้เหล็ก
อยู่ในผักขี้เหล็กพุ่นอย่ามาอยู่ในเอียดไข่
เออ
บ่มันมักไผมักมันมักบ่คือกัน
อืม
มักคือกันก็ได้อันเดียวกันเท่านั้นเลยเว้ย
ได้ยังอ่ะ
ได้เมียผู้เดียวกันได้ผัวผู้เดียวกัน
เหรอ หมานะพ่อ
มันชอบไม่เหมือนกันเออจำจาแต่สิเตตะข่อย
จักไผสิเตะไผละจ้าตีตะเอื้อยกับอ้ายอยู่ สองคลิปมานี่ ข้อยสิตีเจ้าเด้ออ้ายข้อยสิ อั่นเอาลง
อยู่เป็นโสดดีกว่าสบายดีสบายใจ
ตมเด้ออ้ายอยู่หั่น
อยู่กับแม่ ดีแล้ว
อืม
Never mind for me
อืม
husband
ให้เอ็มมาหาอีมื้อใดนี่
up to you
อ๋อบ่มีมื้อบอกเลยบ่มาก็มา
แล้วแต่คุณ ก็แล้วแต่มือว่างไปพี่จุ๊ม
มาซุมื้อ เออมื้อใดว่างก็มา
จ้า
เออมื้อใดว่างเอ้พอมีเวลาก็แวะมา
จ้า
บ่แต่มื้อนี้เอ้ตั้งใจมานี่เอ้เอ้บ่ว่างเอ้ตั้งใจมาเพราะว่าเออเอ้คราวที่แล้วเอ้เห็นขยะในบ้านในห้องตัวเลยเอ้ตั้งใจมา เอ้ย้านมันหลายกว่าเก่าค่ะเลยบ่มาเก็บ
ที่ฮอดแล้ว อีกกิน
อย่าเก็บขึ้นไปอีกเด้อย่าขอร้อง
จ้าจ้าโอ้ครับครับครับ
จ้าแหละ จ้านั่นแหละอย่ามาคับมาแคบอิหยังยามสิตัดผมให้ว่าจะสวย
ครับ
มันสิมาคับคับคับ
รู้จัก ทอมเกิร์ลเหรอ
ทอมเกิร์ล นักนะครับปุ้ยลุย
อันเด็กเขาเจ้าทอ พี วี ซี มาลงเขาเจ้า
ใกล้ฮอดหน้าบ้านเฮาตัวหยังย่า
ฮอดแล้ว
ไม่พูดถึงว่าท่อน่ะเขาก็ทำใกล้ถึงหน้าบ้านแล้ว
จ้า
อ๋อเพิ่นขายอิหยังคือมีบักพร้าวหั่น
บอกข้าวอัน อันนั้น
อิหยัง ขายน้ำหอม
ไอศครีมมะพร้าว
ขายไอศกรีมมะพร้าว
อ๋อ
จะลืมที่ใหญ่
เออไปซื้อ
ไอศครีมมะพร้าว
กินกินบ่กินบ่
ฮะ
กินบ่
สิเลี้ยงบ่
โอ้ยบ่ปานบ่เลี้ยงมันปานบ่สิจ่ายเอง
กิน
อือ
ไปไปซื้อมาแล้วกันบ่ไทยเด้
เอ้ยบ่อันถามจะกินถามกินของคนนี่แหม ไปไปซื้อมาว่าสิ <laughs> พ่อ